สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ Livenplay Channel ครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับเกม Skylanders Rings of Heroes นะครับ หลังจากคลิปแรกนะครับ ผมพูดถึงตัวน้อง Roller Brown ไปนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวละครหลักของ ไอ ดี ผมเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆ และผมเชื่อว่าใครที่ชอบเล่นทีมระเบิดเนี่ยเขาหรือน้องคนนี้นะครับ หรือตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกอันดับต้นๆของในใจคุณเลยนะครับ ผมกำลังพูดถึงตัวละครระดับ Legendary ที่ชื่อว่า Spitfire ครับ Spitfire ครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะครับ เขาสามารถจะทำ combo ได้ด้วยตัวเขาเองนะครับ วางระเบิดเอง จุดระเบิดเอง ทำ damage ได้ตัวตัวเองนะครับ แล้วก็มี skill ที่สามารถจะช่วยเหลือในหลาย ๆ สถานการณ์ได้นะครับ เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ผมใช้กับทุก content เลยใน ไอ ดี ของผมนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าผมอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดกับตัวนี้ แต่ลองปั้นมาแล้วก็จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่ได้เลือกที่จะปั้นตัวละครตัวนี้ หรือยังลังเลอยู่หรือเปิดได้ซ้ำเยอะมากเลยหรืออะไรแบบนี้นะครับ สามารถมาดูคลิปนี้แล้วลองไปลองปั้นดูได้ว่าชอบไหมไม่ชอบหรืออย่างไรนะครับ Spitfire ครับเป็นตัวละครธาตุไฟนะครับเป็น Type Attack นะครับเพราะฉะนั้นจะมีการโจมตีที่ค่อนข้างโอเคนะครับมีค่าพลังโจมตีที่ค่อนข้างเยอะโดยพื้นฐาน แต่อาจจะไม่ได้เวอร์วังเหมือนบางตัวอย่าง Ambush เนี่ยมันอาจจะไกลกว่านั้น แต่ว่า Spitfire เนี่ยเขาจะมาแถมด้วยการใช้ ซี ซี ใช้เออเขาเรียกว่าเออระเบิดเป็นตัวทำ damage เสริมเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะเขาจะเล่นอยู่บน ซี ซี เล่นเหมือนค่าสถานะมากขึ้นนะครับโอเคท่าแรกนะครับเป็น skill ที่ดีนะครับเป็นท่า Engine Activated นะครับเขาสามารถที่จะทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack นะครับเมื่ออัพเต็มแล้วด้วยเนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับสามารถจะ ซี ซี ได้หลายแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทำให้ศัตรูไม่สามารถ buff พลังโจมตี Beneficial ได้นะครับเป็นการติดสถานะห้ามห้าม buff นะครับกับติดสถานะที่หลบหลีกลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ดีเป็นการเปิด ซี ซี เพื่อทำให้เพื่อนตัวอื่นสามารถจะตีได้แม่นขึ้นด้วยรวมถึงตัวเขาด้วยในการตีนะครับตรงนี้โดนทั้งหมดสอง turn นะครับเขาบอกว่าตรงนี้จะมีโอกาสถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการโจมตีเมื่อเมื่อเราตีไปนะครับขึ้นอยู่กับค่า accuracy ของเราด้วยนะครับตรงนี้ครับยังมีโอกาสที่จะสามารถ knock down ศัตรูได้ เพราะนั้นท่าเดียวเนี่ยทำได้หลากหลายมากเลย ผมใช้ตัวนี้เป็นตัวละครที่ knock down ได้ เพราะว่าท่านี้นะครับแม้จะใช้สาม mana cooldown สอง turn ก็จริงนะครับแต่เขาสามารถจะลด endurance ได้ค่อนข้างเยอะถึง สี่ ค่าสี่เนี่ยคือค่าเกราะที่ขึ้นอยู่บนเลือดของศัตรูนะครับ สามารถจะลดได้ สี่ ถ้าเกิดหมดเหลือศูนย์เนี่ย knock down ทันทีนะครับแบบ automatic เลย เพราะนั้นท่านี้จะเป็นท่าที่ใช้ในการทำ damage ได้ ใช้ในการแปะ ซี ซี ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วท่า key ของตัวละคร Spitfire ที่ผมว่าน่าสนใจคือท่านี้ครับ Nitro Launch ครับ Nitro Launch นะครับเป็นท่าที่ทำเอ่อ เราเรียกว่าเป็นท่าวางระเบิดนะครับ วางระเบิดใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ เขาจะใช้ mana ทั้งหมด สาม นะครับ cooldown สาม turn number of hit นะครับ จะเป็นหนึ่ง hit นะครับ เขาบอกว่าเขาจะ inflict นะครับ หรือเขาจะวางพลังเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเนี่ยใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ และเขาบอกว่าเขาจะทำอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ attack เนี่ยสำหรับ หนึ่ง ตัวสำหรับอีก หนึ่ง ครั้งบนตัวละครที่สุ่มไปอีก สี่ ครั้ง เพราะนั้นตัวแรกเนี่ยที่โดนเนี่ยเป็นตัวที่เราล็อกจะโดน หนึ่ง ครั้งแน่ๆ คือวางระเบิด อีกทั้งหมด สี่ ครั้งเนี่ยเขาจะ random หมุนไปเรื่อยๆ เพราะนั้นมันเป็นท่าที่เหมือนจะตีตัวเดียวนะ แต่มันบางครั้งมันก็จะเหวี่ยงไปโดนตัวข้างๆนะทำให้เกิดระเบิดแปะมากมายเหมือนกันนะครับ แปะโจมตีได้มากถึง สี่ ครั้ง รวมครั้งแรกด้วยเป็น ห้า ครั้งนะครับ เพราะนั้นตรงนี้นะครับน่าสนใจเลยนะครับมันทำให้การแปะระเบิดเนี่ยกระจายได้ค่อนข้างเยอะนะครับ การแปะระเบิดเนี่ยพอเราตีไปโดนเนี่ยจะมีโอกาสแปะระเบิดแบบสาม turn นะครับสาม turn นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือ chance ที่จะทำได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ Effect Accuracy ของตัวละครตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ระเบิดคืออะไรนะครับ ระเบิดคือการแปะระเบิดไปเมื่อระเบิดทำงานตู้มเนี่ยเขาจะทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับเมื่อโดนแล้วนะครับ โอเค นี่คือท่าที่สองเพราะนั้นมันเป็นท่าปาดระเบิดไปทั่วๆ กระจายกระจายขึ้นอยู่กับดวงหรือการสุ่มนะครับ แต่ตัวแรกที่คุณตีเนี่ยมันโดนแน่ๆอยู่แล้วระเบิดนะครับ แต่จะติดไม่ติดขึ้นอยู่กับค่า accuracy นะ ท่าที่สามนะครับคือ Flame Whirlwind นะครับ เป็นท่าที่ทำพลังโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ แล้วความสำคัญคือมันเป็นท่าจุดระเบิดนั่นเองนะครับ ใช้ mana น้อยมากเมื่ออัพเลเวลเต็มเนี่ยใช้ mana แค่หนึ่ง cooldown turn สามนะครับ เขาจะทำพลังโจมตี เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ Attack ครับกับศัตรูทุกตัวนะครับ เสร็จแล้วเขาจะระเบิดนะครับ ระเบิดใส่ศัตรูทุกตัวเลยตูมตามตูมตามนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะทำให้พลังระเบิดเนี่ยมันจะทำ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ถ้ามีหลายลูกเนี่ยก็จะโดนเยอะขึ้นนะครับ และเขาก็สามารถที่จะเอ่อแปะ weakening effect นะครับ แปะเขาเรียกว่า debuff ใส่ศัตรูได้นะครับสาม turn ซึ่งมันจะ random ขึ้นมาว่าจะเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ามันจะแปะสำหรับศัตรูที่มีตัวเลขของระเบิดอยู่นะครับ เพราะนั้นเป็นท่าจุดระเบิด แล้วก็สามารถที่จะ random เอา debuff ไปแปะได้ด้วยอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองใช้ให้ดู เพราะนั้นเป็นตัวละครที่จุดและสามารถ combo ต่อได้ทันที เอ้ยไม่ใช่ดิวางแล้วก็จุดได้ทันทีนะครับ ถ้าคุณมี สี่ mana เนี่ยในแต่ละ turn เนี่ยคุณทำได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ passive ของตัวละครตัวนี้เขาบอกว่าเมื่อศัตรูนะครับมีระเบิดอยู่บนหัวเนี่ยมากกว่า สาม ลูกขึ้นไปนะครับ ในทุกๆการเริ่มต้นของ turn เขาของเราเข้ามาเนี่ยเขาจะได้สถานะ accuracy up ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn เพราะนั้นเขาจะมีท่า passive ที่ช่วยทำให้ตัวเขาเนี่ยแปะระเบิดได้มากขึ้น ข้อดีของนี้ก็คือ มันมันทำให้ตัวเขาแม่นยำขึ้นก็จริง แต่มันค่อนข้างจะใช้ยากถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครตัวระเบิดตัวอื่นมาช่วยเขาเหมือนกัน จริงๆเขามาเล่นตัวเดียวได้นะไอ้ Spitfire เนี่ย แต่ถ้ามีตัวอื่นมาเล่นด้วยเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับ เพื่อทำให้ passive ตัวนี้มันติดได้ง่ายขึ้น เพราะมันจะมีตัวช่วยกันวางระเบิดให้เยอะขึ้นนะครับ โอเคนะ มันต้องวางให้ได้ตั้งสามครั้งนะครับ เพราะนั้นมันใช้ค่อนข้างยากนิดนึงนะ เอ่อ passive ที่เป็น leader นะครับ Scratch and Explode นะครับ เขาจะเพิ่ม accuracy ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็จะสามารถเพิ่มไอ้ระเบิดเอฟเฟกเนี่ยเพิ่มไปอีกหนึ่ง กับศัตรูทุกตัวเลยสอง turn เมื่อเราตี และเราสามารถ เขาเรียกอะไรนะ เมื่อตัวเราเนี่ยโดนตี ที่สามารถจะทำให้ตัวละครเราตายได้ มันจะ activate ให้ หนึ่ง ครั้งต่อต่อหนึ่ง หนึ่งการต่อสู้นะครับ เพราะนั้นเขาเนี่ยจะสามารถ accuracy เพิ่มขึ้นได้ไม่พอ เขาจะแปะระเบิดทิ้งไว้อีกกับศัตรูทุกตัวเลย เมื่อตัวเขาอะตาย โอเคปะเพราะนั้นตัวนี้เป็นตัวเกิดมาเพื่อวางระเบิดนะครับ คราวนี้เอฟเฟกอื่นๆที่ทำให้เพื่อนในทีมนะครับเขาก็เพิ่ม accuracy นะครับให้กับเพื่อนๆอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการต่อสู้ นะครับ อันนี้คือภาพรวมของ skill ของตัว Spitfire นะ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูดีกว่านะครับว่าประมาณไหน โอเค คราวนี้ของสวมใส่ของตัว Spitfire เนี่ยมันจะมีเกราะ สอง ชิ้น มีมือ หนึ่ง ชิ้นนะครับถุงมือแล้วก็จะมีแหวน หนึ่ง ชิ้น สังเกตว่าเขามีดาบแค่รูเดียว เพราะนั้นพออีเทอร์มีแค่ดาบรูเดียวเนี่ย การดึงศักยภาพ damage ออกมาเนี่ยจะไม่เทียบเท่าตัวละครที่มีอีเทอร์สอง สองข้าง ก็คือมีดาบ สองข้างอะดาบ สองรูมันได้ damage เยอะกว่าเพราะ main main stat เขาได้เยอะกว่านะครับ แต่การได้มาซึ่ง เออ เขาเรียกว่าถุงมือกับแหวนเนี่ยข้อดีคือมันมีค่า main stat ที่เป็น Effect Accuracy อยู่ อย่างฝั่งที่เป็นถุงมือเนี่ยคุณสามารถจะใส่เป็น Effect Accuracy ก็ได้ หรือคุณจะสามารถใส่เป็น Attack ก็ได้ เพื่อเพิ่มให้ปริมาณการโจมตีมากขึ้น นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นฝั่งที่เป็นแหวนเนี่ยคุณสามารถจะใส่ Effect Accuracy ได้อีก หรือคุณจะไปปั๊ม damage ให้เป็น crit rate ก็ได้ เพราะนั้นแนวทางในการใช้ Spitfire เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ build ไปในทิศทางไหนที่มากกว่ากัน ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะเน้นไปในทางของการเล่นทีมระเบิดเป็นหลัก เพราะนั้นผมจะแนะนำให้ใส่เอ่อ Ether สำหรับ สอง รูสุดท้ายเนี่ยที่เป็นแหวนแล้วก็ถุงมือเนี่ยเป็น Effect Accuracy เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการแปะระเบิดนะครับ ส่วนตัว off off หลัก เนี่ยมันก็ยึดตามนี้อยู่แล้ว เพราะไงถ้าพลังโจมตีเนี่ยมันอยู่อยู่แล้วชิ้นแรกที่เป็นดาบนะครับ เอ่อค่าชิ้นที่เป็นหมวกเนี่ยก็จะเป็น def อยู่แล้วที่เป็น fix นะครับ พวกนี้มัน fix อยู่แล้วเนาะ คราวนี้เรามาดูส่วนที่เป็นเกราะ มันก็จะเป็น เอช พี ที่ fix อยู่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเขามีเกราะทั้งหมด สอง รูเพราะนั้นเขาจะมีความถึกมี เอช พี ที่ไม่ได้น้อยเลย ยืนได้นานกว่าตัว damage ตัวอื่นๆ พอสมควรนะครับ ออฟลองสำหรับ สี่ ชิ้นแรกหรือจริงๆทุกชิ้นเลยนะครับ ผมจะพยายามเน้นไปในมุมของ Effect Accuracy และก็ Attack เพราะว่า Effect Accuracy เนี่ยช่วยทำให้เขาวางระเบิดง่ายขึ้น Attack ช่วยทำให้ระเบิดมีความรุนแรงมากขึ้น มันเป็นของคู่กันนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าจะได้อะไรแต่มันก็ไม่ได้ตีง่ายๆเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าคุณจะบิวไปในทางไหน ผมจะเน้นระเบิดแรงเพราะนั้นผมต้องปั๊ม Attack ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เน้น Effect Accuracy ส่วน สอง ชิ้นสุดท้ายเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือ stat หลักๆเนี่ยผมจะเน้นไปที่ Effect Accuracy นะ แต่ใครจะเล่น Attack กับ Crit Rate ก็ได้ หรือจะเล่น Attack ข้างหนึ่ง Effect Accuracy ข้างหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะนั้นจะได้ อยู่ที่ว่าออฟลองคุณได้ Effect Accuracy เยอะหรือยังนะครับ ถ้าได้เยอะแล้วชิ้นที่เป็นถุงมืออาจจะใส่ Attack ก็ได้นะครับออฟลองก็ยังคงเน้นในเรื่องของ Crit Rate ก็ได้ เน้นในเรื่องของ Depth Penetration ก็ได้ หรือจริงๆ ผมแนะนำว่าเน้น Attack ดีที่สุดนะครับ ในส่วนของตัว สอง ชิ้นสุดท้ายในมุมของ Ether นะครับ ส่วนการ Enchant นะครับ Ether เนี่ย เออผมไม่รู้คนอื่นยังไงนะ แต่ผมชอบใช้ไอ้ตัวเนี้ยสุดละ เนี่ยไอเซตแวมไพร์เนี่ย มันช่วยยื้อให้ตัวละครเรามันยืนได้นานขึ้นในภาพรวมนะครับ ผมก็จะ enchant vampire ในตัวนี้ค่อนข้างเยอะเพื่อให้เขาสามารถจะทำอะไรได้เยอะนะครับ ส่วน skill นะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าอย่างผมเนี่ยผมทุ่มทรัพยากรทั้งหมดกับตัวนี้ ผมเลยทำ skill ไว้ค่อนข้างเต็มเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปลดตันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเน้นเนี่ย ผมแนะนำว่าตัวละครตัวนี้มันจะเริ่มเล่นได้ก็ต่อเมื่อคุณปลดสักประมาณเลเวลสี่ปลดสัก สาม ขั้น เพราะอะไร เพราะว่าถ้าในตัว launch เนี่ยครับ ถ้า cooldown มันยังเยอะเกินไปเนี่ย มันจะวางระเบิดไม่มันนะ มันวางยากนะครับ ส่วนเลเวลที่เจ็ดเนี่ยก็จะทำให้การใช้ mana มันน้อยลง ซึ่งดีมากๆ เพราะนั้นท่านี้เป็นท่าแรกๆที่คุณจำเป็นต้องอัพก่อนนะครับ ผมจะแนะนำให้อย่างน้อยๆอัพท่านี้ให้ cooldown มันน้อยลงหน่อย ไม่งั้นมันจะวางค่อนข้างช้า ยกเว้นคุณจะมีตัวอื่นมาแปะระเบิดให้นะครับ คราวนี้ skill ที่ สาม เป็นอีก skill ที่สำคัญนะครับ เป็น skill แรกที่ควรจะต้องอัพให้ได้เลเวลห้าเนี่ยให้ cooldown มันเหลือแค่ ให้มันลดลงไปอีกสองอ่ะเหลือแค่ สาม คือตัวละครตัวนี้มันจะไม่เก่งเลยนะ ถ้า cooldown time มันเยอะเกินไปนะครับ เพราะนั้นผมจะพยายามทำให้ mana มันเหลือน้อยที่สุด แล้วก็ทำ cooldown time ให้วางแล้วก็จุดได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะนั้นผมจะแนะนำให้อัพสอง skill นี้ก่อน โดยที่แรกๆเนี่ยจะให้เน้นไปในทางอัพในตัว launch เนี่ยให้ได้สักเลเวลสี่แล้วข้ามมาอัพตัว Flame Whirlwind เนี่ยสักเลเวลสองนะครับหรือเลเวลสามเพื่อให้ mana มันใช้น้อยลง ส่วนตัว Passive เนี่ยเอ่อยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ ผมจะเน้น skill สอง และ สาม ก่อน นะครับ แล้วผมก็มาปั้น หนึ่ง เพราะว่าผมเน้นมันใช้ในการลุยด่าน แล้วก็สร้าง ซี ซี นะครับ knock down บอสได้ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยมาอัพ skill นี้ให้มันสมบูรณ์นั่นแหละ จริงๆ หนึ่งเนี่ยไม่อัพก็ได้นะสำหรับผมอะไม่ต้องอัพเยอะก็ได้นะ ไม่ต้องถึง เจ็ด ก็ได้ถ้าทรัพยากรไม่พอนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง Test ให้นะครับว่า มันเก่งประมาณไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ่ะเราลองเล่นโหมดแบบ hard ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองจัดทีมดู ทีมที่มันเล่นกับตัวละครอย่าง Spitfire ได้จริงๆ Spitfire มันอยู่ได้ตัวมันเองแบบนี้ได้นะเพราะว่า Passive มันเพิ่มตัวมันเองได้มันเพิ่ม Accuracy นะครับแต่จริงๆจะเอามาเล่นคู่กับ เอ่อเนี่ย Smaller Dash ก็ได้เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมไฟตั้งเยอะเนี่ยสมมติผมเล่นเป็นทีมแบบนี้แล้วกันนะครับอ่ะเป็นทีมที่มี Boomer ด้วย Boomer เนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับการเล่นกับ Spitfire มากเพราะว่า Boomer เนี่ยเขาสามารถจะปางระเบิดหมู่ได้ นะครับเพราะนั้นหากคุณมี Boomer ซึ่งเป็นตัวละครที่มีอยู่แล้วทุก ไอ ดี เล่นค่อนข้างง่ายเนี่ยก็จะช่วยทำให้ Spitfire เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเห็นไหมครับ turn แรกเนี่ยพอคุณอัพ skill สามเต็มเนี่ยใช้ mana แค่หนึ่งในการจุดระเบิดเนี่ยมันทำให้คุณเล่นได้เรื่อยๆนะ อ่ะ turn แรกเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้ Spitfire เพราะว่ามันยัง mana ไม่คุ้มแต่พอ turn สองปั๊บเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าเราจะมีผลึก mana สี่ mana ใน turn ที่สองอยู่แล้วนะครับทำให้เราสามารถใช้ combo Spitfire ได้ทันทีเลยนะครับเราสามารถจะแปะระเบิดตึ๊บตึ๊บตึ๊บเห็นไหมครับ พอแปะระเบิดเนี่ยมันจะแปะสามลูกนะครับให้กับศัตรูทุกตัวเห็นไหมครับเป็นสาม turn แต่จะมีกี่ลูกคุณต้องกดดูนะมันจะแปะทิ้งไว้สาม turn แต่อย่างตัวเนี้ยโดนสองลูก เห็นไหมครับมีสองลูกอยู่ได้สาม turn แล้วคุณมีท่าจุดระเบิดนี้อยู่เห็นไหม พอคุณจุดระเบิดปั๊บ ปุ้ม แปะเปาะแปะเห็นไหมตัวขวาสุดเนี่ยจะโดนแรงขึ้นนะครับเพราะเขามีระเบิดสองลูกโอเคป่ะอันนี้เป็นแนวทางนะครับ ท่าแรกนะครับนี่เดี๋ยวผมลองใช้ดูเลยพอเขาต่อยไปปั๊บเห็นไหม ศัตรู จะไม่สามารถ buff ตัวเองได้นะครับและทำให้การหลบหลีกของเขาเนี่ยลดลง จริงๆไปเล่นกับ Ambush ก็ได้นะแปะก่อนแล้วทำให้ Ambush เนี่ยตีแม่นขึ้นก็ได้นะครับอ่ะผมปาไปอ่ะไม่ติดระเบิดอย่างเงี้ยก็คือไม่ติดผมพยายามข้ามนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะแปะระเบิดใส่บอสเนี่ยพอมันเป็นตัวเดียวเนี่ยมันจะไม่เหวี่ยงสวิงไปซ้ายขวาละมันจะยิงห้าฮิตเปี้ยงเดียวใส่ตัวละครตัวเดียวเลยซึ่งมันทำให้ระเบิดมันแปะเยอะมากนะครับ นี่ โดนไปห้าเม็ดครับผมห้าเม็ดเต็มๆแบบนี้แรงนะครับแล้วเราก็สามารถจะจุดได้ทันทีครับผมพอจุดปั๊บปุ้มปุ๊บ หมื่นเจ็ดพัน เห็นไหมครับ และไม่เพียงเท่านั้นครับ พอมันมี อย่างที่ผมบอกครับพอมันมีระเบิดอยู่ นะครับแล้วมันมีตัว ท่าสามเนี่ยมันสามารถที่จะแปะ Random Weakening Effect ได้ด้วยเพราะนั้นเมื่อกี้มัน Random ให้ศัตรูติด Critical Damage Down อีกเห็นไหม มันสามารถจะ ซี ซี ต่อได้ นะครับนี่คือรูปแบบการเล่นนะครับแล้วก็สามารถจะต่อยท่าแรกเพื่อ ซี ซี ได้ตัวนี้ต่อยไม่โดนนะเอฟเฟกไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวผม เอฟเฟกไว้ก่อนนะครับ อ่ะให้มันแปลงร่างไปนะครับไม่เป็นไร นี่ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะใช้เพียงแค่สี่ mana ในการวางระเบิดและจุดระเบิด อ่าอันนี้โดนสามลูกนะครับ แล้วก็จุดครับ ปึ้ง ปึ้ง หมื่นสองครับผม เห็นไหม นี่คือวิธีการใช้นะครับ ระเบิดมันสามารถจะแปะ หลาย ๆ ตัวเพื่อทำ damage เอ โอ อี ก็ได้ทำ damage หมู่ได้นะ จริง ๆ มันเป็นตัวที่ทำ damage หมู่ได้ แล้วเวลาเจอบอสตัวเดียวเนี่ยมันยิ่งทำ damage เดี่ยวได้แรงมาก เพราะมันปรวดเดียวเนี่ยได้หมดเลย จริง ๆ อ่ะ Spitfire อ่ะมันเล่นตัวมาเองคนเดียวก็ได้นะ ไม่ต้องเล่นกับตัวอื่นยังได้เลยนะครับ เพราะนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะใช้ได้อยู่ไม่น้อยเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองลุย arena ดูแต่ arena ตอนนี้มันโหดมากเลยที่ผมเจออยู่เนี่ย โอ้โห เจอทีมหลบหลีกไม่เอาดีกว่านะครับ แต่ละคนโหดมากเลยอะข้างบนเนี่ย อะลองทีมนี้แล้วกัน แต่จริงๆ คือผมอะยังทำ stat ตัวละครไม่ค่อยเก่งนะ ผมจะสู้เขายากนิดนึงนะครับแต่ลองดูแล้วกัน แค่อยากให้เห็น เขาเรียกว่าความสามารถของ Spitfire เป็นหลักนะ แต่แพ้ก็คือไม่เป็นไร แต่อยากให้รู้มันทำประมาณไหนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าพอเปิดมา turn แรกเนี่ย เออ อย่างเงี้ยผมจะ จะยังไม่ใช้ Spitfire วางระเบิด แล้วก็ไม่จุดนะครับ เพราะว่ามันยัง mana ทำไม่ได้ในครั้งเดียวนะครับ เราจะต้องกันก่อน เพราะว่าเขาทำ damage ใส่เราเยอะ แล้วก็ทำให้ effect immune ก่อนนะครับ ผมจะเริ่ม วาง ผมว่าผมควรเอาอี อีเป็ดน้อยออกก่อนนะครับเนี่ย โอเคงั้นผมเปิดไปก่อน มันเขาเริ่มช้าแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเป็นทีมชาร์จนะครับ อ่ะ คราวนี้ Spitfire เห็นไหมครับ turn ที่สองเองเนี่ย ถ้าเกิดเรา up skill เต็มแล้ว สอง สามเนี่ย มันจะค่อนข้างเก่ง เขาจะแปะระเบิดตุ้มๆแบบนี้ได้ เห็นไหมครับ ระเบิดอยู่ที่นี่สองลูกนะครับ อยู่ที่นี่อีกหนึ่งลูก นะครับ ก็จะ random ไป แล้วเราก็สามารถจะจุดได้ เห็นไหมครับ พอจุดปั๊บ เลือดของตัว เออละครฝั่งเขาเนี่ยลดค่อนข้างเยอะเลย อ่า เห็นไหมโอ้ มันยิงแรงมากเลยนะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะ ทำ damage ไป โอ้โห ยังไม่ตายนะครับ ผมจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย อ้าว Spitfire ผมตายเลยนะครับ คือ damage เขาแรงมากนะครับ ต้องบอกก่อน อืม ค่อนข้าง ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ คนคนนี้ แต่เขามี heal สองตัวนะ เราก็ต้องตั้งเป้าว่าถ้าเราเอา damage เขาออกได้สองตัวเนี่ย โอกาสชนะเราเยอะ แต่เมื่อกี้คือทุกท่ามันมาลง Spitfire หมดเลยนะครับ เพราะนั้นมันไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับ ผมเตรียมยัด โอ้โห แล้วมันยิงแต่ตัว damage ผมนะครับ โอ้โห แรงมากครับ สงสัยจะแพ้นะ โอเค แปะไป อ่าแปะโล่หนีก่อนนะครับ สงสัยจะไม่ไหวนะ ฮิวขึ้นมาก่อน เราต้องมุ่งเป้าไปที่ตัว damage ของเขานะครับ ปึ้ม คือ Boomer เนี่ยผมยังปรับทำไม่ค่อยสุดอ่ะมันก็เลยไม่เก่งแต่มันมีระเบิดอยู่นะเห็นไหมมันก็ยังแรงอยู่นะครับ โอ้โหเขายิงแรงมากครับผม และเราไม่มีท่าหมู่อีกนะครับสงสัยเราจะถึงจุดจบก็ตรงนี้แล้วล่ะครับอ่ามันตายพอดีโอเคมันโดน damage นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ผมต้องพยายามเลี้ยง โรลเลอร์บราวผมให้ยังอยู่รอดก่อนนะครับ ต้องออกไปทีละตัว เฮ้ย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 ฮิวขึ้นมาก่อนนะครับอ่าปึ๊บ แปะระเบิดไปนะครับ เอาทีละตัวนะเราเราโฟกัสทีละตัวนะคือเล่นยากเลยนะครับเพราะว่า Spitfire ผมตายก่อนแล้วนี่เขาเล่นสองฮิวนะ เขาจะค่อนข้างยืนได้นานกว่าผม เนี่ยแล้วผม damage น้อยด้วย แปะเกาะไปก่อนนะครับ กลัวจะหมด turn นะดิไม่ได้กลัวอะไรนะ โอ้โหแล้วไม่ติดอีก อืม ดูดิฮิวเต็มฮิวเต็มนะเพื่อนๆ เออติดแล้วนะครับ diminish แปะระเบิดไป ฮิวขึ้นมา เอ้ยไม่ตายสักทีโดนฮิวอีกแล้วอุ้ย เออ นี่แหละครับความยากของการเจอสองฮิว อือ อือ เอาละโอกาสของเรามาแล้ว นี่ครับตายแล้วครับกว่าจะตาย ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะจริงๆถ้ามีระเบิดของ Spitfire อยู่เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยอะ Spitfire อะตายก่อนเนี่ยผมเล่นยากแล้วนะครับบอกเลยจริงๆแล้วอะ แต่นี้ผมก็เหลือ turn น้อยแล้วนะผมต้องรีบแล้ว ฮิวตัวเองไปนะครับคราวนี้เราเริ่มใส่ เริ่มเริ่มเริ่มน็อกดาวน์เขาก่อนนะครับอ่าคราวนี้จะเริ่มเข้า combo ครับแปะเลือดไหลไม่ติด ย้ำไปนะครับ แล้วก็แปะระเบิดครับ แล้วก็ยิง damage ก็ทำไปตามนี้ครับอ่าประมาณนี้ชนะแล้วนะครับ ข้างบนโหดๆมากเลยนะเพื่อนๆเก่งทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นคร่าวๆถึงตัว Spitfire นะครับที่ผมแนะนำว่าเออจริงๆมันเป็นตัวที่ปลดสองปลดสามเนี่ยเล่นได้แล้วนะครับแต่ว่ามันจะเก่งจริงๆเนี่ยก็ตอนที่มันปลดเต็มแล้วก็เล่นระเบิดตัวเองได้เนี่ยเล่นคนเดียวได้เนี่ยผมว่าปลดเต็มแต่ถ้ายังปลดน้อยอยู่เนี่ย แรกๆผมต้องเอาบูมเมอร์มาช่วยเพื่อช่วยปะระเบิดให้นะครับทำให้ Spitfire เล่นง่ายขึ้นก็ถือว่าเป็นรูปแบบของการเล่นละกันนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆใครที่สนใจจะเล่นตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่ง ผมกำลังจะปั้นแอมเบอร์มาช่วย Spitfire อยู่เหมือนกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับและเดี๋ยวไว้ผมจะทำรีวิวตัวละครตัวอื่นมาให้ดูนะครับว่าประมาณไหนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Livenplay Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตาม Livenplay Channel เสมอมาครับสวัสดีครับ
I start to see. Honey, I'm a perfect ten.